สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านทุกคน ครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจร ประจำวันจันทร์ที่ 8 มกราคม 2567 โดยช่อง 24 True 4 U ก็ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราว วัดแสงแก้วโพธิญาณ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ โดยคุณสมหมาย สกุลเมตตา พร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ก็ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 ยอดดอยแก้วสำริด เจอกับเพชรอนุวัฒน์ ต่อแย้มสวน หรือว่ายอดอุดร อ.อู๊ดอุดรเดิมนั่นเอง เจอกันที่พิกัด 118 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 ก้องไกรรบ ด็อกเตอร์แก้วนนทบุรี มา 112 ต่อให้เพชรนายาโหน่งบางทราย หรือว่าเพชรนายา นายาปาร์ควิว มา 113 ปอนด์ครับ ส่วนคู่รอง วัชรพล พีเคแสนชัยมวยไทยยิม เจอกับคู่ปรับเก่า เพชรแสนคม ส.สมหมาย หรือว่าเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนั่นเอง เจอกันที่ 120 ปอนด์ครับ ส่วนคู่เอกประจำวันนี้สิงห์โดมทอง นกยีนลาดกระบัง หรือว่าเลิศชัยเอราวัณเดิมนั่นเอง เจอกับฉลามขาว พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ที่พิกัด 127 ปอนด์ครับ ครับ ก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรทั้ง 4 คู่นะครับ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอแนะนำมวยพักยก PK 24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK 24 ระบบออโต้ได้มาตรฐาน บริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมา จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับ ทัศนวิจารณ์ คู่ที่ 1 ยอดดอยแก้วสำริด เจอกับเพชรอนุวัฒน์ ต่อแย้มสวน หรือว่ายอดอุดร อ.อู๊ดอุดร 118 ปอนด์เท่ากัน มาดูที่มุมแดงครับ ยอดดอยนี่ก็ประเภทไฟเตอร์ เดินเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดถนัดขวา หนักหน่วงรุนแรงทุกลูก บู๊ดุดันตลอด ปอดใหญ่ปลายแรง กล้าแลกกล้าลุย ครับ ฟอร์มการชกก็อยู่ในช่วงขาลงครับ ปี 66 นี่ชกไว้ 5 ไฟต์นะ ก็ยังไม่ชนะใครนะครับ 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนโรบคอป แรดโกยิม ที่รายการวันลุมพินี แล้วก็แพ้คะแนนกฤษมณีสวนจากคาเฟ่ที่ทูปะเตมีดอนเมือง ล่าสุดก็ไปแพ้คะแนน ซันเดย์บูมเด็กเซียนที่เวทีราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์ต่อเยี่ยมสวนนี่ก็ประเภทฝีมือจัดจ้าน เหลี่ยมเชิงดีศอกคม เป็นมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ประเภทตั้งรับจับทางได้เดินเป็นครับ ปี 66 ชกไว้ 5 ไฟต์ชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก 2 เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิต แพ้น็อกยก 4 คิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองที่เวทีมวยรังสิต ล่าสุดก็ชนะคะแนนสราวุธ บังมัดคลองตันที่เวทีราชดำเนินครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ ถือว่าซ้ายเจอขวาไฟเตอร์เจอฝีมือนะครับ มุมแดงยอดดอยแก้วสำลิดเตะขวาต่อยขวาบูดุดันต้นๆมีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนนะครับ ส่วนน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์ต่อเยี่ยมสวนฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมเชิงดีศอกคม ต้นถ้าไม่โดนนับไม่โดนน็อกไปปลายผมดูว่า จะอาศัยเหลี่ยมมวยกระดูกมวยที่ดีกว่าดักเตะซ้ายดักเสียบดักแทง จะเบียดเอาชนะยอดดอยได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินเพชรอนุวัฒน์ต่อเยี่ยมสวนเป็นมวยรักมวยชอบระดับ2ดาวครับ มาต่อกันคู่ที่2เลยครับ ก้องไกรรบ ดร.แก้วนนทบุรี เจอกับ เพชรนายาโหน่งบางทราย ครับ ก้องไกรรบนี่ก็มา112ปอนด์ต่อให้เพชรนายา113ปอนด์ครับเพื่อความเหมาะสม มาดูมุมแดงครับก้องไกรรบนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมมวยจัดจ้านเก๋าเกม อาวุธหลากหลายใจเกินร้อยปี66ชกไว้6ไฟต์ชนะ2แพ้3เสมอ1ล่าสุดก็มีแพ้น็อกยก4ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ที่จังหวัดสตูล แพ้คะแนน โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่เวทีราชดำเนิน ล่าสุดชนะน็อกยก3ราชันสสมนึกที่รายการวันลุมพินีครับ ส่วนน้ำเงินเพชรนาย่าโหน่งบางทรายหรือว่า เพชรนาย่า นาย่าปักวิวนั่นเองก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับได้เดินเป็นนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย ฟอร์มสดครับปี66ชกไว้8ชนะ6แพ้1เสมอ1 3ครั้งหลังนี้ก็ยังไม่แพ้ใครมีชนะคะแนน พลอยขาววีเคเขาใหญ่ที่เวทีราชดำเนิน ชนะคะแนนขุนไกลสวังเสือที่ทูปฏิมีดอนเมือง ล่าสุดก็ เสมอกับแอดเทวดาตอสุรัตน์ที่เวทีราชดำเนินครับ ครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ ก็ต้องบอกว่าซ้ายเจอขวา แดงก้องไกรรบ ดร.แก้วนนทบุรี ฝีมือตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวา กระดูกดีกว่านะครับ จึงต้องต่อน้ำหนักให้1 ปอนด์เพื่อความเหมาะสม ส่วนน้ำเงินเพชรนายาโหน่งเมืองทรายฟอร์มสดครับสี่ไฟหลังยังไม่แพ้ใครได้สูงได้ลอย ได้น้ำหนัก1 ปอนด์ ส่วนตัวผมดูว่าต้นฝีมือ ต่อฝีมือนะครับ คู่นี้ก็ ชิงไหวชิงพริบกันกลางเวทีคู่ขี้สูสีนะ แต่ปลายๆผมดูว่าน้ำเงินเพชรนายาโหน่งบางทราย จะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้าย ดักเตะดักเสียบดักแทง เบียดเอาชนะแดงก้องไกรรบ ได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินเพชรนายาโหน่งบางทรายเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1 ดาวครับ ก็ไปต่อกันที่คู่ที่3ครับ ซึ่งเป็นรองคู่เอกประจำวันนี้ วัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เจอกับ คู่ปรับเก่า เพชรแสนคมสสมหมายหรือว่าเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิม ที่พิกัด120 ปอนด์ครับ มาดูที่มุมแดงครับวัชรพลนี้ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีเตะขวาต่อยขวามูดุดันตลอดปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ แต่ว่าหายไปนานล่าสุดเพิ่งกลับมา ก็มาชนะคู่ชกวันนี้นะครับ3 ครั้ง ล่าสุดก็มีชนะคะแนนพงศิริสอสอต้อยแปดริ้วที่เวทีจิตเมืองนนท์ แพ้แล้วก็แพ้คะแนนพงศิริ ที่เวทีจิตเมืองนนท์ ล่าสุด ก็กลับมา ชนะคะแนนเพชรแสนคมสสมหมายคู่ชกวันนี้เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 66 ที่ผ่านมาครับ ส่วนน้ำเงินเพชรแสนคมสสมหมายหรือว่าเพชรแสนคมแจ็คกี้ยิมนี่ก็ประเภทฝีมือรูปร่างสูงยาวเข่าดี นอกได้ในดีตั้งรับจับทางได้เดินเป็นนะครับเหลี่ยมมวย ชกประจำสม่ำเสมอนะครับปี 66 นี้ชกไว้ถึง 8 ไฟต์ แต่ว่าชนะ 3 แพ้ 5 3 ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยที่เวทีสยามอ้อมน้อย แล้วก็ชนะคะแนนเพชรปวริศ TBM ยิมที่สยามอ้อมน้อย ล่าสุดก็นี่แหละครับแพ้คะแนนคู่ชกวันนี้วัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่สยามอ้อมน้อยครับ ครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น แดงวัชรพล พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนี่อายุ 31 นะครับ เป็นรุ่นพี่ถึง 7 ปี ครบเครื่องครับ เก๋าเกม เตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดี แต่ว่าหายไปนาน ส่วนน้ำเงินเพชรแสนคม ส.สมหมาย รุ่นน้องเคยแพ้มาเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 66 ที่สยามอ้อมน้อยนี่แหละนะครับ ก็ได้สูงได้ลอยครับ ชกประจำสม่ำเสมอนะครับ คราวที่แพ้มาเพราะว่าโดนหมัดเสียอาการนะครับ แต่ส่วนตัวผมยังดูว่าเจอกันคราวที่แล้วเนี่ยวัชรพลเพิ่งกลับมาเป็นไฟต์แรกนะครับ ร่างกายก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่วันนี้ร่างกายของวัชรพล พีเคแสนชัย แน่นอนครับต้องดีกว่าไฟต์ก่อนนะครับ ฉะนั้นผมจึงมองว่า วัชรพลจะอาศัยกระดูกมวยที่ดีกว่า ย้ำแค้นเอาชนะเพชรแสนคมได้อีกครั้งหนึ่งครับ คู่นี้ผมให้แดงครับ วัชรพล พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้ครับ สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบัง เจอกับฉลามขาวพีเคแสนชัยที่ 127 ปอนด์เท่ากันครับ มาดูที่มุมแดงครับ สิงห์โดมทองนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่น เตะขวาต่อยขวาหนักแรงนะครับ บูดุดันขยันออกอาวุธ ปอดใหญ่ปลายแรง ศอกคมเก๋าเกมนะครับ เป็นมวยฟอร์มสดครับ ปี 66 นี้ชกไว้ 9 ไฟต์ชนะ 8 แพ้แค่ 1 โดยเฉพาะ 6 ครั้งหลังนี่ยังไม่แพ้ใครนะครับ 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนฮวนกอร์ดอนพีเคแสนชัยที่สยามอ้อมน้อย ชนะคะแนนสเตฟานเออร์ไวที่รายการวันลุมพินี ล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ที่เวทีราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินฉลามขาวพีเคแสนชัย นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางรอโต้รอบวก เหลี่ยมเชิงดีเก๋าเกม แต่ว่านานๆชกทีครับ ปี 66 ชกไว้แค่ 5 ไฟต์ก็มีชนะ 3 แพ้ 2 3 ครั้งหลังนี้ก็มีชนะคะแนนสมานชัยทีวีเอ็มยิมที่เวทีราชดำเนิน แพ้คะแนนปานเทพวีเคเขาใหญ่ที่รายการวันลุมพินี ล่าสุดก็ชนะคะแนนสมานชัยทีบีเอ็มยิมอีกครั้งหนึ่งที่ศึกแฟร์แท็กไฟสัญจรนะครับ ครับรูปเกมที่น่าจะเป็นแดงสิงห์โดมทองนกยีลาดกระบังอายุ 24 เป็นรุ่นพี่ 3 ปี ได้สูงได้ลอยฟอร์มสด 6 ไฟต์ล่าสุดอย่างที่บอกยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น ส่วนน้ำเงินฉลามขาวพีเคแสนชัยก็ฝีมือเหลี่ยมเชิงดีศอกคม เก๋าเกม ทั้งคู่นี่ทรงมวยคล้ายๆกัน ก็มีตั้งรับจับทางได้เดินเป็นนะครับ อาวุธหนักแรงพอๆกัน แต่ในช่วงนี้แดงสิงห์โดมทองนี่ประเภทฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ร่างกายความมั่นใจสูง ฉะนั้นผมจึงมองว่า โอกาสชนะของแดงสิงห์โดมทองมีมากกว่าครับ ผมให้แดงสิงห์โดมทองในนกยีลาดกระบัง เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ ศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรทั้ง 4 คู่นะครับ ครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอแนะนำสำหรับเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอแนะนำมวยพักยก PK24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพันธมิตรสัญจรประจำวันจันทร์นี้ คู่ที่ 1 ผมให้น้ำเงินเพชรอนุวัฒน์ต่อแย้มสวนเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว เหลี่ยมมวยกระดูกมวยดีกว่าครับ คู่ที่ 2 ให้น้ำเงินเพชรนาย่าโหนงบางทราย เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่ 3 ให้แดงครับ วัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว กระดูกแข็งปก อาวุธหนักแรงกว่า คู่ที่ 4 ก็ให้แดงครับ สิงห์โดมทองนกยีลาดกระบัง เป็นมวยรักมวยชอบ ระดับ 3 ดาว สดแรงแกร่งทั่วแผ่นครับ ครับข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันไป แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอให้ FC ทุกท่านแฟนมวยทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ